อ่าโอเค วันนี้เราจะไปทำภารกิจก็คือไปเอาขวานไหนโชว์ขวานหน่อยสิลีโอโชว์ขวานเนี่ยขวานหรือเปล่า นี่ ขวานย่างสวย เฮ้ยแล้ว
ยืนเงียบ
ขวานตัวนี้นะเราจะไปเอาขวานตัวนี้โดยให้ให้ลีโอพาไปเหนือเหนือนี่เติมมาเนี่ยสารภาพมาซะดีๆทำไมชุดเฟิร์มจังเลย
อันนี้อันนี้เพิ่งเติมเนี่ยบอกตามตรง
ชัวร์อะไรเนี่ยเดี๋ยว สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch ครับผมอยู่กับผมในเกม Roblox อีกแล้วครับผมวันนี้ก็จะไปหาขวานครับผมใน map ของคอง ซึ่งเราจะไปเอาภารกิจนะครับผมไปทำภารกิจเพื่อจะรับขวานตัวนี้ครับผมเดี๋ยววันนี้จะมีเหนือแล้วก็ลีโอเนี่ยพาไปทำภารกิจครับผมไปดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน
ก็วาร์ปไปที่เกาะของคอง
ได้เดี๋ยวนับป่ะหนึ่งสองสามแล้วไปพร้อมกันเปล่าอย่างนั้นป่ะหรือไม่จำเป็นลองกดเลยไหม
อ่ะนั่นหนึ่งสองสามดีกว่าหนึ่งสองสามดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายเอาไหม
อ่ะ อ่ะมามามา
หนึ่งสองสาม ไปละ
อ้าวพี่กดผิดกดไปก็อดซิลล่าเฉยเลย
ย้ายมาพี่ด่วนจีเลย
โอเค
คนรับ quest ตรงนี้เลย quest
มาแล้วมาแล้วตั้งเมื่อกี้กดผิดนะ
ลุง
เฮ้ยมันเป็นเพราะเราชวนกันหน้าเกมแล้วไงเราชวนกันหน้าเกมแล้วมันก็เลยเจอกันง่ายไม่ต้องกดหนึ่งสองสามก็ได้อ่ะตรงนี้ทำไงต่อลีโอแนะนำเลย
รับ quest ตรงนี้เลยไอคนนี้รับ quest คนนี้ชื่อว่า โบโบอะไรว่าโบโบโคเดี๋ยวชนเถอะเคลียร์อ่าน
เออช่างมันเถอะ ช่างใครช่างมันเราไม่สนใจแล้วกดตรงไหนตรงตรง view quest เหรอหรือจูน
วิว view quest กด view quest
ได้เลยวิว
แล้วก็ กด yes หรือโอเคได้อย่างเงี้ยกดภารกิจมา
อื
เอาไปเอา
มพูดอะไรเยอะแยะเนี่ยเราจะต้องโอเคแล้วอ่ารับ quest เรียบร้อยเหนือรับยังเหนือรับ quest ยัง
ทำแล้ว
รับแล้วโอเค
เดี๋ยวนะ เป็นขยะอันนี้แหละที่แรกที่จำได้นะ
อืมอย่าไปเรียกขยะโครงกระดูกแล้วถ้าเกิดเราเคยกดดูแล้วล่ะ
เคยกดดูแล้วก็ก็ quest ยังอยู่แต่ของจะแต่ของหาถ้าหาก็แล้วมันก็จะไม่มันจะไม่ขึ้น
โอเค quest นี้
เอา
quest
ไม่เปลี่ยนเนี่ย
quest นี้ไม่มีนะตรงนี้ไม่มีนะพี่ทำไปแล้วมั้ง
ใช่เลยพี่จำไปแล้ว พี่เก็บการการมะพร้าวอย่างการมะพร้าวเก็บเดี๋ยวการการมะพร้าวโทษการมะพร้าวกับ
ยังยัง
เก็บการมะพร้าวอย่างการมะพร้าวอ่ะ
ไหนล่ะกันไหนอ่ะก็ไม่เห็นมีอะไรเก็บได้เลย เหรอ ไหนเหนืออยู่ไหนกล้องเหนือกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ใช่ไม่ใช่ บนสุดที่ปีนอยู่อะ
อ๋อบนสุดเลยเหรอ
ใช่มันอยู่บนสุด
เอ๊ะไปขึ้น เจ้าไปขึ้นตรงไหนกันทำไมพี่หาไม่เจอขึ้นไม่ได้
เออคนเรา
เออว่าเหนือไปขึ้นตรงไหนวะพาไปที่ไปด้วย
ไอ้หน้าคนนี้มันคุ้นนะเนี่ยไอ้ไอ้หน้านี่คุ้นนะ เคยเจอเลยวะ
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วภาพมีบั๊กนิดนึงเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว อึ๊บอึ๊บในสุดก็ขึ้นมาแล้วโอ้โหว่าจะขึ้นมาได้ กล้องขยาย อ้าวเฮ้ยแล้วเก็บยังไงวะเนี่ยไม่มีสัญลักษณ์ขึ้น
ก็คุยอาจจะยังไม่ถึง จะเก็บไปได้
เวรกรรม
ที่ก๊อตคำรามถึงนี่แล้ว
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ได้ยินเสียงอยู่
อ่ะแล้วตกลงเมื่อกี้เมื่อกี้เหนือขึ้นมาคือเก็บได้เลยใช่ไหม
ไม่เก็บฟรีครับเก็บไม่ได้ คุยยังไม่ถึงไงเอาไงฮะนี่
อ๋อ เวรกรรมละ
เอาไปสิก่อน
quest ยังไม่ถึง
มันก็ มันต้องไปเก็บลูกลูกมะพร้าวให้หมดสิบห้าลูกแล้วก็ ห้าอันจะได้ครบก็ได้ quest ต่อไป
อ๋อ แว่นขยายห้าอันแล้วก็มะพร้าวสิบห้าลูกงั้นโอเคเราไปหาแว่นขยายกันก่อนดีกว่าตามโครงกระดูกต่างๆเนาะไป
มันจะอยู่ข้างล่างรอบๆแบบข้างข้างล่างอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้
เราหา
เมื่อกี้เสียงคำรามของใครวะ เอาละครับผมเมื่อมาถึงจุดนี้ทีมสำรวจของเราก็ต้องประสบปัญหาครับผมเนื่องจากว่าเราต้องทำ quest เรียงทีละ quest นะครับผมก็คือ quest แรกเนี่ยเป็นการหาแว่นขยายตรงโครงกระดูกเนาะซึ่งเราทำสำเร็จแล้ว quest ที่สองเนี่ยเป็นการเก็บลูกมะพร้าวครับผมซึ่งลูกมะพร้าวเนี่ยหายากมากๆเลยส่วนอันที่สามก็จะเป็นการเก็บกระเป๋าครับผมและตามมาด้วยแว่นขยายอันสุดท้ายนะเดี๋ยวผมจะเอาภาพเอ่อตอนที่เจอลูกมะพร้าวแล้วก็เจอกระเป๋าเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผมเพราะว่ามันหายากมากๆเลยนี่ครับผมผมก็วิ่งหากันชนิดที่แบบว่าทั้งวิ่งทั้งรอนะเพราะว่ามีผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยมันรอดักกันที่ต้นมะพร้าวเลยครับผมเพื่อจะเอาของเนาะแล้วก็จะมาเจอกันอีกทีครับผมไปลุยกันต่อเลย quest พี่คองให้จบก่อนเจอแล้วเจอลีโอแล้วเจอลีโอแล้วนี่ลีโออยู่นี่ฮัลโหล
นั่งแช่ยืนแช่น้ำ
ยืนแช่น้ำแสดงว่าร้อนจัด
มีแต่คนดักต้นมะพร้าวเต็มเลย เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งชิ้น
นี่ไง
จริงๆไปเอาของจริงมาเก็บก็ได้นะพี่
โอ้อะไรนะเหนือมีความว่าไงนะ
ไปเอาของไปเอามะพร้าวของจริงมาก็ได้
มะพร้าวของกินเราไปซื้อเอาเลยเหรอ
ของของจริงของจริงพี่ของจริง
ของจริงของจริงอยู่ที่ไหนอะ
ก็ตามต้นมะพร้าว
พี่ยังไม่มีต้นมะพร้าวเลย ตอนนี้เป็นศึกแย่งชิงมะพร้าวครับผมเกิดมาปุ๊บต้องหยิบเลยนะไม่งั้นไม่ทันนี่ไง ได้แล้วได้เปล่าไม่รู้ กดไว้ก่อน ศึกแย่งชิงมะพร้าวดุเดือดมากๆต้องใช้กี่ลูกนั้นลีโอ อ้าวลีโอสงสัยสัญญาณขาดหายไปแล้วครับผมอาจจะมีธุระนะเดี๋ยวเราจะแย่งชิงมะพร้าวกันต่อไป โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกระเป๋าครับผม เมื่อกี้เห็นมะพร้าวไปแล้วแย่งไม่ทันไปเปลี่ยนดูกระเป๋าบ้าง วิ่งตามกันมาแล้ว เฮ้ยชุดสวยอ่ะเฮ้ยชุดสวยอ่ะชุดสวยอ่ะอิจฉาว่ะไม่เอานะไม่เสียตังค์แล้วนะเกมนี้ยังไงก็ไม่เสียเฮ้ยตกบันได
ออฟปี้ <laughs> อิจฉาจะชุดคนอื่น
เฮ้ยขึ้นโอ้ตายแล้วขึ้นบันไดไม่เป็นได้อะเนี่ยงานเนี้ย
มันเกิดมันคือการออปปี้ กระโดดออปปี้เอา เป็นการกระโดดเอา
ปีนเลยปีนปีน
และหน้า
ไหนอะ
พี่หลัง หน้าจอบั๊กไปหนึ่งหน้าจอเล่นไม่ได้
อ้าวเจอบั๊กครับผม
อ่าหายเอ้ยนี่นี่กำลังค้าไปหนึ่งผมใช้วิธีการออก เข้าหน้านั้นแล้วก็นี่เข้าใหม่อีกรอบหนึงมันก็บั๊กเหมือนเดิมเลยช่างมันเถอะ ไปเดินไม่รู้
โอเค ตามตัวสีฟ้าไปแล้วแต่ชุดชุดชุดนี่แหมสีสีสีไม่ใช่ว่าสีเหมือนกล่องสีโดนสีกระป๋องใส่เลอะเทอะมากเลยนะสีสวยงาม
ที่แกบั๊กอยู่ไหนวะหาจริงเหรอ
คนเล่นเยอะก็อย่างนี้แหละ
เออเรารีตัวละครแล้วมั้งเนี่ยมีสภาพแล้ว
ดูแล้วก้าวไม่ออก
มันจะเป็นพวกครับนะ
อ่าหายแล้ว
อ้าว
หายแล้วกำลังกลับไปใหม่
เออมา นึกว่าคนพาหายไปไหน นึกว่าคนพาหาย
พี่หลังเอาไม่ได้เดี๋ยวเติมให้
ไม่เอาขอบคุณมากอย่ามาเติมเลยเสียเงินขอบคุณนะคะอุตส่าห์จะมาโดเนท ไม่ต้องเลย
โอ้ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เราบอกลดราคาแล้วนะนะ ตอนนี้เราบังลดราคา
รู้แล้วลดราคาไงก็ไม่เอา เกรงใจ
จริงไม่ต้องเติมก็ได้แค่จริงๆไม่ต้องเอาก็ได้แค่แค่สร้างแมปของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ให้มีคนมาซื้อแค่นั้นแหละมันสร้างได้เฉพาะในคอมในโทรศัพท์ไม่ได้
อ๋อพี่
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
นอน ทุนน้ำทุย ทุนน้ำนางนอนไม่ทุนไม่ใช่ทุนน้ำนางนอน แล้วก็ไต่เชือกขึ้นไป
แต่เชือกโอ้โหมันลึกลับแล้วเนี่ยโอ้โห
แหลกนิดๆกระโดดกระโดดไต่กระโดดไต่ไปอ้าเราดีด
ปีดีกว่าขี้เกียจ
ได้แล้ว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  ดึบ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 โอ้โหกระเป๋าหายากไหนวะ
ผมเลื่อนขึ้นไม่ได้ผมโดนดีด
แล้วก็เข้าถ้ำมาเร็วมาเร็ว เจอแล้วอ๋อนี่เหรอกระเป๋าสีน้ำตาล แต่เรา
เออจริงๆต้อง อ๋อแหละมันอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองแต่เราเนี่ยไม่สามารถเก็บได้นะเพราะว่า quest เรายังไม่ถึงโอเคตอนนี้เราก็ขอหาของที่เราจะเก็บเนี่ยครบทุกอย่างแล้วนะแต่เรายังเก็บไม่ได้เท่านั้นเอง
ชีวิตก็จะขึ้นได้ไต่เชือกตั้งนาน
ขึ้นมาย่างขึ้นมาย่างเร็วเร็วเร็ว
เอา
อ้าวตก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 ระวังตายนะระวังตายนะ
เรียบร้อย เฮ้ยอ้าวเฮ้ยมีที่ไต่อยู่ดีว่านี่อาเจอรูทางไต่ขึ้นแล้ว
มานี่นี่นี่อยู่ตรงนี้มามามาเร็วเดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันเลยตรงนี้นะตรงกระเป๋าเลยลีโอมา สำหรับคลิปนี้นะ เร็วคนคนพารออยู่รอคนพามาอยู่คนพาขึ้นมายัง
สงสารคนคนที่เขาแบบโทรศัพท์ไม่ไม่ค่อยพร้อมเลย
ได้ครับผม
กำลังพยายาม
มาเดี๋ยวเราจะมายืนรอตรงกระเป๋านะแล้วจะมายืนถ่ายรูปคู่กันเลยตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำ
สำหรับคลิปนี้พี่ลีโอยังไม่ขึ้นมาเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอได้เรารอได้ อ่าตอนนี้เราก็ตอนนี้เราก็มาเจอกระเป๋านะของที่เราตามหาอีกชิ้นหนึ่งนะแต่ตอนนี้เรายังเก็บไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ฮะ
อินเขาวิ่งมาแล้ว
ใครวิ่งมา มา ตอนนี้เราก็จะ คลิปนี้เราก็ต้องพอแค่นี้ก่อนเนาะเพราะการเก็บลูกมะพร้าวเนี่ยมันเก็บยากมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาลงตอนที่เราได้ของครบนะเอามาลงให้ดูกันอีกหนึ่งคลิปครับผมสำหรับการเก็บของครั้งนี้เราก็ยังเก็บไม่สำเร็จนะเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมกับการตามล่าขวานของคองนั่นเองไปแล้วบ๊ายบาย
ดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
จบท่าที่อ่านคลองนี่แหละ
เย้ไหนโชว์ขวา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 น โอ้ขวานแบบนี้ได้มานะแหม บ๊ายบายครับ
แถมอีกแถม